สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อขอสัมภาษณ์พี่หน่อยนะครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ่อชื่อนุครับ
ชื่อจริงชื่อจริง ชื่อจริงครับ
พงศักดิ์ครับ
นามสกุล
บุญกีครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบสี่ครับ
อยู่บ้านอะไรครับ
บ้านน้องหินครับ
เออพี่มีอาชีพทำอะไรครับ
อ่าส่งของครับ
ส่งของ แล้วอาชีพเสริมนะครับ
โอ้วันหยุดว่างๆก็หาใส่บ่วงหนูครับ
อ๋อ แล้วพี่พอจะพา แนะนำพาทำบ่วงนี่นะครับ
ได้ครับ
ว วิธีการแรกอะไรครับ
คือหนึ่งเราต้องไปตัดไม้ไผ่ก่อน เลือกไม้ไผ่เอาที่ไม่อ่อนไม่แก่มากเกินไปถ้าได้ไม้ไผ่อ่อนมาเราก็มาตัดตัดวัดความยาวหนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่ง ประมาณขนาดนี้อย่าให้สั้นหรือยาวเกินไปแล้วก็เหลาให้เกรียนให้กลมอย่าให้เล็กหรือให้ใหญ่เกินไปให้พอดีประมาณขนาดนี้ แล้วก็ถ้าเป็นไม้อ่อนเราก็เหลาเราก็ตากแดดไว้สักวันสองวันถ้าเป็นไม้แก่ก็ไม่ต้องตากเราเหลาเสร็จเราสามารถตัดลวดบ่วงมามัดใส่ใช้ได้เลยความยาวของลวดเส้นบ่วงอย่าให้ยาวหรือสั้นเกินไปยาวประมาณสิบห้าเซน เส้นยาวเราตัดที่เราตัดมายาวสิบห้าเซนแล้วเราก็มัดใส่กับหลัก มัดใส่กับหลักพันสักสี่ห้ารอบ แล้วเราก็มาดึงวัดขนาดวงบ่วงว่ามันได้ขนาดที่พอเหมาะไหม มันยาวหรือมันใหญ่ไหมถ้ามันใหญ่เราก็ตัดแล้วก็ย่นเข้ามาให้ใกล้หลักอีกไปอีกนิดนึง จะเป็นการรีดวงบ่วงคือเวลารีดวงบ่วงรีดให้อยู่ประมาณ ขนาดนี้ นี่มันจะพอดีกับคอหนูอย่าให้ใหญ่หรือเล็กเกินไป วิธีการใส่ วิธีการใส่คือหนึ่งสมมตินี่เป็นพื้นพื้นพื้นดินเราปักบ่วงลงอย่าให้ใต้ลวดบ่วงเนี่ยให้มันติดกับดินมากเกินไปหรือให้สูงมากเกินไปให้อยู่ที่ประมาณจากดินขึ้นมาจากหลังบ่วงสองสองนิ้วมันจะเข้าพอดีคอ คอของหนู จะไม่มีสิทธิ์หลุด
รับการสืบทอดมาจากใครครับ
และการสืบทอดมาจากใครเหรอก็จากรุ่นรุ่น รุ่นเอ่อ ลุงรุ่นลุงรุ่นก่อนๆรุ่นปู่รุ่นก่อนๆ คือ พาไปไปกับลุงกับน้ารุ่นรุ่นรุ่นก่อนๆพวกไอ้น้าพวกน้าบ่าวเนื้อปู่เนื้อ อาอย่างนี้เขาพาไปใส่ก็เลยไปกับเขาก็เลยศึกษาดูจากที่เขาใส่แล้วก็จำมา อ่าจำมาก็มาลองมาทำเองปฏิบัติเองใช้เองทดลองจริง ก็ได้เข้าทุกวันนี้จะเป็นลักษณะนี้ ใส่ได้ไหม
แล้วทำเลที่ใส่ต้อง มองทำเลยังยังไง
ทำเลที่ใส่ ก็ส่วนมากก็จะเป็นตามทุ่งนา ตามทุ่งนาตามคันแทนาบ้านเราหรือตามโพนโพนหญ้าโพน โพนที่เรานี่แหละพวกดอนหญ้าคาดอนอะไรเงี้ยเนี่ยจะสังเกตด่านด่านก็คือคลองหนูที่มันวิ่งถ้ามันถ้ามันวิ่งอยู่ประจำคลองจะเกลี้ยง คลองจะเกลี้ยง แต่เราส่วนมากที่ใส่กับตับบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ด่านแบบนั้นคลองแบบนั้นส่วนมากจะใส่แบบ ด่านแบบเล็กๆด่านลกๆเล็กๆมันจะเป็นหนูตัวตัวใหญ่ ถ้าเป็นด่านแบบเกลี้ยงๆสะอาดแล้วก็ด่านใหญ่ๆจะเป็นหนูตัวเล็กส่วนมากเขาจะเขาจะไม่ค่อยใส่กันอย่างนั้นเขาจะใส่แบบเดือนเลือกดูแบบด่านแบบเล็กๆมองดูเหมือนกับว่า จะไม่ใช่ด่านหนูหรือหนูจะไม่วิ่งอย่างเงี้ย เราใส่เราใส่เลยตัวนั้นนั่นแหละคือหนูใหญ่ แล้วก็อย่าใส่รกมาก
ผมขอผมขอจบ การสัมภาษณ์เพียงนี้ครับ
สัมภาษณ์
ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราสัมภาษณ์ในคราวก่อนนะครับ เราก็จะมาดูการสาธิตจริง ๆ ด้วยนะครับเอาไปดูกัน ครับคือขั้นตอนอะไรครับ
ตัดตัดไม้ครับ ตัดไม้ตัดไม้มา
แล้วเอาไม้อ่อนหรือไม้แก่ครับ
ไม้อ่อนก็ได้ไม้แก่ก็ได้
อ๋อแล้ว พอพอเอิญว่าไปเก็บมาแล้วครับ
เก็บมาครับโอเคได้ครับได้
ครับผม แล้วเราทำ
แล้วแล้วเราก็จะมาตัดนะครับ
ทำยังไงต่อ
ตัดตัดขนาดหนึ่งฟุตไม้บรรทัดหนึ่ง แล้วมาตัดกันนะครับ
ครับ เอาแล้วเราจะไป รอดูตอนมันขาดเลยนะครับ ถาดไปเรียบร้อยแล้วครับ
เราจะผ่ากันนะครับ
แล้วก็
โอ้ผ่า
ผ่าครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผ่า
และแล้วเราก็จะมาผ่ากันนะครับ ผ่ากันแล้วเราก็ผ่า ผ่าเป็นแบบเพียงๆนะครับผ่าผ่าครึ่งครับ
เพียงเพียง
แล้วเราก็ต่อกันไปครับต่อไปครับ อ่ะเรียบร้อยครับ
ขาด
แล้วถ้าต่อไปเราก็จะทำเป็นเป็น
ไปชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กๆครับเพื่อจะทำเหลาเป็นคันบ่วงครับ
ทีโอ้ย ปากเดียว แต่มันคันบัวกูไม้อ่อน
stop เลย stop เลยโซ่บ่วงมันโซ่ ผู้บ่วง
นี่นะครับเราก็จะได้ไม้มาแล้วก็เราให้เกลียนและกลมนะครับ ดูการเรากัน เรา
หยุดเลยหยุดเลย แล้วเราก็เสร็จไปเรียบที่เรียบร้อยแล้วครับมันก็จะกลมๆเกรียนๆแบบนี้นะครับแล้วต่อไปเราจะทำ แหลมเพื่อปักดินนะครับเพื่อให้มัน เพื่อให้มันปักง่ายๆนะครับทำแหลมๆแล้วขั้นตอนต่อไปคือเราจะตัด
ครับ ขาดครับ
ลวด หนูนะครับออกมาเป็นแบบนี้ครับ ก็จะประมาณ สามสิบเซนครับ แบบนี้เห็นไหมล่ะ อ่ะแล้วเราก็จะมามัดเข้ากับบ่วงนะครับหรือว่า
คันบัว
คันบ่วงนะครับ แล้วก็วนๆวนรอบประมาณสองสามรอบมั้ง ก็ หมุนหมุนหมุนมัดไว้หรือว่ามัดไว้นะครับ เพื่อให้มันอยู่ครับ
แล้วนะครับ
แล้วก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จ
มันก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับ เอาเลยพวกเราขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ